สวัสดีค่ะ papapha นะคะ ค่ะวันนี้พี่พาจะมาสอนทำสไลม์ค่ะ น้องๆนะคะ ขอกันมาหลังไมค์เยอะมากเลยอยากให้ทำสูตรนี้นะคะ สูตรไอซ์เบิร์กนั่นเองนะคะ หรือว่าภูเขาน้ำแข็งนั่นเองเนาะแต่พี่พาคิดว่ามันไม่เป็นแบบนี้เนาะมันเรียกภูเขาได้ไหมหรือว่ายังไงเนาะสูตรนี้อาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณ2วันเลยนะ ถ้ายังไงน้องๆมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ น่าจะมีทุกบ้านนะกาวลาเท็กซ์นะคะ มีโฟมโกนหนวดนะคะครีมทาผิวยังไม่หมดอีกเหรอพี่พา นี่มันผ่านมา2ปีแล้วนะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งเด็กนะคะ แล้วก็น้ำบอแหลกนะคะ น้ำบอแหลกนี่เราต้องติดแล้วก็ไว้แบบนี้เลยนะ เพื่อที่จะไม่มีใครมาเอาไปกินได้นะคะ กากบาทให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็สีนะคะ วันนี้พี่พาจะใช้เป็นสีฟ้ากับสีเขียวนั่นเองนะ เป็นภูเขาน้ำแข็งที่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรสีมรกตนิดนึง มันก็คือเป็นสีมิ้นท์เรานั่นเองเนาะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเทกาวลงไปเลยค่ะ ตามที่เราต้องการไม่มีปริมาณที่เป๊ะๆนะคะ วันนี้พี่พาจะทำอันใหญ่หน่อย เพราะว่าทิ้งไว้หลายวันจะได้เล่นแล้วฟินๆนะ ประมาณครึ่งกะละมังได้เลยนะคะ สีขาวปะทะสีขาวนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วก็ใส่โฟมโกนหนวดลงไปเลยค่ะ อู้
The Muffin Man, yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ใส่โฟมแล้วนะคะ ให้เราใส่ทาผิวลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งเด็กเลยค่ะ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin.
แล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ อย่างละ3หยด โอเค คนเขาให้เข้ากันค่ะ โอ้โอ สวยอ่ะ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin
สีไม่พอใส่ตามต้องการได้เลยนะคะ
lives on Drury Lane.
พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำบอแลกลงไปนะคะ จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อน
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้สไลม์แล้วให้เราใส่แป้งลงไปอีกนะคะ แป้งนะ ให้แบบว่าเป็นแป้งโกกิอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ขยำเขาให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลย เนื้อดีนะ เนื้อแบบว่าไม่ได้นวดสไลม์นานเมื่อยมาก ใครบอกสไลม์ไม่มีประโยชน์ มีนะทำให้กล้ามขึ้น <laughs> ทำให้กล้ามขึ้นได้เลยนะ คือแบบอันนี้มันเหมือนแบบหนักมากอะประมาณกิโล2กิโลได้มั้งเนี่ย ดูสิมันเยอะมากเลยอะคือนวดหมดเนี่ยก็ออกแรงเยอะเหมือนกันนะ กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยกี่มัดเนี่ยได้ใช้หมดทุกมัดเลยนะ <laughs> นี่นะ ดูสิมันก็จะยืดแล้วมันก็ใหญ่ด้วยนะ ถือว่ามันก็โอเคนะ เนื้อนี้โอเคเลยนะ โดยที่ไม่ต้องทิ้งไว้อะก็เล่นฟินแล้วอะเวลาเราทิ้งไว้เราไม่ต้องหาอะไรปิดนะ วางไว้ให้อากาศเขาเข้าแบบนั้นเลยนะ2 วัน <laughs> ไม่ใช่2 ชั่วโมงพี่บ่า นี่ได้แล้วเห็นไหม โอ้โห สุดยอดเลย ดู โอ้โห ยืดด้วยนะ เล่นดีอ่ะ โอ้โห เสียง จิ้มฟินมากเลย เอาลองเอาออกมาก่อนเนาะจิ้มฟินมาก อุ้ยฟิน สุดยอด โอเค เราเปลี่ยนใส่กระมังฟ้าเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะ เราก็จะใส่โฟมลงไปอีกนะคะ โอ้ย อีโยมี่ อีโยมี่ โฟมอะชอบเล่นมากเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะคลุกโฟมลงไปอีกรอบหนึ่ง
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
We know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ อีก2วันเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ดูสีหน้าตาจะเป็นยังไง มาค่ะ ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ หลังจากที่รอมา3วันเลยค่ะ ไม่ได้ทิ้งไว้2วันนะคะ3วัน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มเลยมีแมลงเข้าไปด้วยนะ มีขี้ฝุ่นด้วย <laughs> ทิ้งไว้นานจัดหรือเปล่าเนาะ <gasps> เฮ้ยมันเหนียวมากเลยอ่ะ โอ้ยมันไม่นั่นเลยอ่ะ จิ้มไม่ติดเลยอ่ะ โอ้โหทั้งแผงเลยเห็นไหม ยู่มาทั้งแผงเลยไม่เห็นเป็นกรอบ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 เหมือนเขาล่ะ <laughs> ดูสิหรือว่าเป็นเพราะว่าเราทิ้งไว้3วัน มันก็เลยไม่เป็นกรอบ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 นี่มันเป็นแผงด้านหน้านะคะ ที่มันเหนียวมาก แต่ข้างในอะเหมือนจะเหลวเลย ดูสิ แล้วก็จะมารวมกันเข้านะคะ โอ้ยดูสิ มันไม่เป็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตรงนี้มันเป็นแผงไปเลยอะตรงเนี้ย เนี่ยเป็นแผงอะ Oh my god ก็คือเหมือนเอาแผงตรงนี้ทิ้งไว้ได้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทิ้งไว้นานจัด เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งไว้แค่2วันนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนไปทำแล้วได้ความยังไง เอามาบอกพี่ผาบ้างนะ เดี๋ยวพี่ผาจะทำอันนี้ก่อน นี่3วันผ่านไปค่ะ โอ้แต่จิ้มฟินมากเลย เอามานวดก่อนนะ เอานี้ออกก่อน อันนี้เป็นอะไรคะ หนังกลับเหรอคะ <laughs> หนังกลับเหรอพี่ผา พี่ผาทำอะไรคะ ดูเดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้เราสามารถไปสลักชื่อติดไว้ฝาบ้านได้นะ <laughs> เจ๊ผาดูสิ มันไม่เหมือนเขาเลยอะจิ้มไม่เหมือนเขาเลย <laughs> เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน อันนี้จะไหลลงแล้ว แต่จิ้มฟินนะคะ บ้านเราต้องจิ้มฟินเท่านั้น อันนี้ไว้ในกระมังเลย อันนี้มันเหมือนติดมืออะเจ๊พา โอเค ติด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 เอาออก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 ให้หมด โอเค นี่นะเสียงจิ้มฟินสุดๆเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นก๊อบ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 แก๊บแก๊บด้วยนะคะดูสิ แต่ว่าพี่พายคิดว่าเหมือนมันจะเหลวไปนิดนึงเลยค่ะเพราะว่าเราทิ้งไว้หลายวันนะเนาะ ดูนะเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนจะเหลวไปอะค่ะ
Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
โหจิ้มมันอะ แต่ว่าติดมืออะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ น้องๆที่ขอมานะคะ สูตรนี้นะพี่พาทำให้แล้วนะคะ มีสูตรอะไรแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะคะ ทั้งใน ID Line นะคะ หรือว่าในแฟนเพจ Facebook ปาปาภาไทยแลนด์หรือว่าใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พี่พาเข้ามาอ่านทุกอันเนาะอันนี้ยืดมากเลยนะคะ ยืดนะคะ อันนี้เป็นสีมิ้นท์เนาะสวยมากเลยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ